สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดต่างประเทศกันก็วันนี้วันที่ 25 มิถุนายนนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7 โมงครึ่งก็มาเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นอเมริกาจ้ะก็เขียวกันยกแผงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ก็บวกมา 507 จุด ปิดไปที่ 43,089 จุด S&P 500 บวกมา 67 จุดนะ ปิดไปที่ 6,092 จุด ส่วน NASDAQ ก็บวกมา 281 จุดนะ ปิดไปที่ 19,912 จุด เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน มาต่อกันที่น้ำมัน WTI น้ำมัน WTI ตอนนี้เขาก็อยู่ที่บริเวณ 65.16 เนะตอนนี้จุดเฝ้าระวังของน้ำมัน WTI ก็คืออยู่แถวบริเวณ 63.75 นั่นเอง หากเขายังยืนเหนือ 63.75 ได้เนี่ยเขาก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 70 นะ แต่หากบริเวณ 63.75 เขายืนไม่ได้เนี่ย เขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 60 ได้เช่นกัน ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นกราฟของราคาทองคำเนอะตามที่คุยกันเมื่อวานเนอะว่าหากเขาหลุดบริเวณ 3,370 เนี่ย เขาอาจจะลงมาทดสอบแถวบริเวณ 3,350 ถึงบริเวณ 3,310 ซึ่งเมื่อวานเขาก็ลงมาทดสอบบริเวณ 3,310 เนอะคือมาทำจุดต่ำสุดแถวบริเวณ 3,308 และตอนนี้เขาดีดขึ้นมาอยู่แถวบริเวณ 3,342 นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปตีกราฟฟิโบนัชชีให้ใหม่อีกครั้งนะครับ อันนี้ก็คือกราฟราคาของโคเมกนั่นเองนะโคเมกเนี่ยตอนนี้หากเขาอยากจะ rebound ต่อได้เนี่ยเขาต้องรีบขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 3,356.4 ให้ได้ เพราะหากเขายังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ 3,356.4 ได้เนี่ยเขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบบริเวณ 3,320 คือบริเวณเส้นฟิโบ 161.8% นั่นเอง และหากวันใดวันหนึ่งเขาปิดต่ำกว่า 3,321.1 เนี่ยเขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ 3,264 ได้เช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ กราฟถัดมาก็เป็น BTC USDT นั่นเองนะ ตอนนี้ BTC USDT เขาอยู่แถวบริเวณ 105,969 จุดนั่นเอง คือตอนนี้ BTC เขาสามารถยืนบริเวณ 105,800 ได้เนี่ยเขาก็ยังมีโอกาส rebound ต่อได้ แต่หากเขาไม่สามารถยืนบริเวณ 105,800 ได้เนี่ย เขาอาจจะไหลย้อนลงมาได้เช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้เป็นกราฟ SET Index บ้านเรานะ เมื่อวาน SET Index ก็คือปิดที่บริเวณ 1,100 โดยประมาณนั่นเองนะ ซึ่งสามารถเบรกบริเวณ 1,092 จุดได้ตอนนี้ เขาก็มีโอกาสลุ้น rebound ไปต่อได้เนอะอาจจะ rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ 1,110 โดยประมาณเนอะคือ ตอนเนี้ยจุดที่เขาเบรกขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นแนวรับสำคัญแล้วนะไม่ควรจะย่อหลุดลงไปถ้าหากเขาอยากจะไปต่อก็คือบริเวณ 1,092 จุดโดยประมาณนั่นเองหาก SET Index ยังเหนือบริเวณ 1,092 จุดได้เขายังมีโอกาส rebound ต่อได้แต่หากบริเวณ 1,092 เขายืนไม่ได้เขาก็อาจย้อนลงมาทดสอบบริเวณ 1,080 โดยประมาณนั่นเองนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตีกราฟ Fibo ให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูด้วยนะ ถัดมาก็เป็นกราฟของพี่เดลนั่นเองจ้ะก็คือพี่เดลเดลต้านั่นเองนะก็ตามที่คุยกันเมื่อวานเนอะว่า พี่เดลเนี่ยเมื่อวานเขาลงมาทดสอบบริเวณ 95.50 นะหากเขายืนได้เขามีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ 99.75 ได้และเมื่อวานเขาสามารถยืนบริเวณ 99.75 ได้และขึ้นไปทดสอบบริเวณ 104 ได้นั่นเองนะตอนนี้ พี่เดลก็สามารถยืน 104 ได้ด้วยดังนั้นเดี๋ยวเราขอมาตีกราฟ Fibo ให้ใหม่อีกครั้งนะครับอันนี้คือเป็นกราฟของพี่เดลเดลต้านั่นเองนะก็คือตอนนี้พี่เดลเดลต้าเนี่ยเขาอาจจะอยากขึ้นไปทดสอบบริเวณเส้น Fibo 161.8% นะคือแถวบริเวณ 107 นั่นเองคือพี่เดลจะขึ้นไปทดสอบ 107 ได้ก็ต่อเมื่อเขาต้องสามารถยืนบริเวณ 102.5 ได้นั่นเองนะเพราะว่าหากเขาหลุดบริเวณ 102.5 เขาอาจจะย่อลงมาทดสอบแถวบริเวณ 99 ได้เช่นกันนะใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับส่วนกราฟนี้ก็คือเป็นกราฟที่หลายๆคนพูดถึงกันเมื่อวานเนี้ยก็คือหุ้นของ KTC นั่นเองหลังจากลงมาปิดฟอร์หลายวันแล้วเหมือนกันเนอะเมื่อวานเขาลงมาปิดแถวบริเวณ 25 ก็คือปิดฟอร์จนมิดเลยแล้วก็ยังมี volume ที่ ขายอยู่อีกค่อนข้างจำนวนมากเนอะและวันนี้ตลาดหลักทรัพย์เขาก็มีการปรับเกณฑ์ Ceiling and Floor ใหม่เนอะ จากเดิมทีที่เมื่อวานเนี่ย Ceiling กับ Floor เนี่ยบวกลบแค่ 15% วันนี้เขาจะขยายกรอบเป็น 30% นะก็จะทำให้ KTC เนี่ยมีการปรับ Ceiling กับ Floor เนี่ยคือฝั่ง Floor อาจจะอยู่แถวประมาณ 17.5 บาทนะส่วนฝั่ง Ceiling เนี่ย Ceiling Price จะอยู่แถว 32.5 นะตอนนี้กรอบการเล่นก็ค่อนข้างกว้างใครมีอยู่ก็ต้องระวังดีๆนะคือหากค่า KTC เนี่ยเขาไม่สามารถยืน 26.25 ได้เนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสไหลลงต่อได้นะอาจจะลงไปทดสอบบริเวณ 22.6 หรืออาจจะอยู่แถวๆบริเวณ 20.3 โดยประมาณนั่นเองนะแต่หากยังไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะลงไป selling อีกวันหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่มีใครตอบได้ใครยังไม่มีก็ต้องระวังระวังกันด้วยนะนั่นแหละก็อย่าลืมทำการบ้านเพิ่มเติมกันด้วยนะครับวันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย